สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาเฮ็ดเวียก แต่ก็เฮ็ดซุมื้อแล้วว่าสุสาวมื้อนี้มาตัดเมล่อนให้เขานะครับ ก็ เมล่อนก็สิหน่วย ประมาณนี้นะครับ ก็ใบธงครับเบิ่งใบธงซะแสดงว่าแก่แล้วครับ ผมก็เลย มื้อนี้มีออเดอร์สามสิบกว่าโลครับ ก็เลย จะมาตัดให้เพิ่น สามสิบ กว่า กิโล แต่ย่อยตัดนั่นสิแหละพี่น้อง เพิ่งใช้จากลูกตะกร้าสามกิโลแล้วอันนี้ก็ หน่วยละสองโลกว่านะครับ มื้อนี้ตัดส่ง ภูเก็ตนะครับภูเก็ตมีออเดอร์สั่งมา ส่งทางไปรษณีย์ ก็เลยสิตัด นี่เล็กเนี่ยสลับกันไป สองลูกแล้วเนาะ ก็ ระยะเวลาการปลูกผู้ใดสนใจปลูก เมล่อนก็ จังว่าแล้วเนาะมันเป็นแตงนะครับ แต่ราคานี่หมูแพงพอๆกับ ทุเรียนพุ่นเด้ นะครับเมล่อน สามเดือนนะครับถึงจะได้ตัด ก็ปลูกยากเฮ็ดยากอยู่คือกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าใจมันเราก็ ก็บ่บ่ยากครับ ก็ ง่ายๆครับ ก็หวานหมดแล้วล่ะครับผมเองก็ขายออนไลน์อยู่คือกัน ถ้าผู้ใดสนใจก็มีลิงก์ร้านใต้อ่าใต้คลิป นะครับ ลิงก์ของร้านใต้คลิปสั่งออนไลน์ครับผ่าน ไลน์ My Shop นะครับ ผ่าน ไลน์ My Shop นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ได้ สามารถที่จะกดสั่งซื้อเข้ามาได้ การแต่ละรอบก็ปล่อยบ่หลายครับเผื่อคนอยากซิมเนาะปล่อย ยี่สิบสามสิบโล เท่านั้นเองนะครับ บ่ปล่อยหลาย มันปล่อยหลาย ก็ย้านบ่พอออเดอร์เพิ่นเวลาเพิ่นสั่งมาซะนะ ครับ
แป๊กกี้แป๊กกี้ขึ้นรถ
อ๋อเหรอ
แป๊กกี้มันอยากขึ้นรถเล่นอ่ะ
รถจะพังเด้อ ก็บ่รู้ว่าสิได้จักหน่วย ก็ลองเบิ่งครับว่า สิได้จักหน่วยนะครับ จั่งซี้แหละครับพาเฮ็ดเวียกไปนำโม้ไปนำครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาคือกันครับว่าหลังไมค์มาเนาะว่า อ้ายเว้าถึงเรื่องไปเฮ็ดงานเกาหลีให้ฟังแหน่ ฮะช่วงนี้โควิดจั่งซี้นะมันเขาก็สิได้เตรียมตัวทัน ดีครับผมว่า ถ้าสิตัดสินใจเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานเกาหลีนี่ เฮ็ดงานโรงงานน่ะครับดี เพราะว่า อั่น <coughs> ไปรอบ อุตสาหกรรมอะดี ครับ รอบเกษตรก็มีครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนี่ผู้ใดเรียนภาษาได้ก่อนนะ พอเปิดมาพอถ้าโควิดซาหรือว่าโควิดหายแล้วก็ เขาสิเปิดรับ ในงานสอบไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีเนาะ ก็อาจสิ <coughs> สั้นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อผมถ่ายแบบบ้านๆนี่แหละบ่ได้ตัดต่อหยังหลาย ก็ตัดไป จักหน่วยละ สอง ห้าหกเจ็ดเนี่ยสองห้าหกเจ็ดเจ็ดหน่วย เจ็ดหน่วยสิบหกโล สิบหกโล ก็เอาอีกประมาณเจ็ดหน่วย ก็สิสามสิบโลแต่ว่าเพิ่น มีแถมเด้อสั่งทางไปรษณีย์สิมีแถม <coughs> มื้อนี้สีบ่ทันได้มาเต็มที่ปานใด ครับก็เลยสิข้ามไปเอาก่อน หน่วยที่ สีมาใบธงเหี่ยวซี้นะ เดี๋ยวไว้เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ เฮ็ดงานเกาหลี อั่น มาเฮ็ดเมล่อนนี่ก็ได้ประสบการณ์เรื่องงานเกษตรล่ะครับ มาก็ได้ ก็ได้มา เฮ็ด แหน่อาศัย เทคนิคต่างต่างมาเฮ็ดมันก็ถือว่าเป็นการเอาประสบการณ์เนาะ มาเฮ็ดงานก็ได้ อันนี้ผมก็ ถ่ายมือเดียวเด้อพี่น้องถ่ายคลิป <laughs> สั่นแหน่ ย่างวนอยู่จั่งซี้ล่ะออเดอร์มาก็ได้ แต่รอบใหญ่ๆอีหลีตัดส่งห้างครับเพิ่นสิตัดเกือบหมดนั่นล่ะตัดหมดเลย ตัดส่งห้างสิตัดหมดเลยคือกัน รอบที่แล้วส่งไปภูเก็ตสามหน่วยมั้งเพิ่น ก็สิแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสั่งมาอีกรอบนี้สามสิบโลพะนะ ก็เลย สิตัดส่งเพิ่นไป ส่งไปรษณีย์ไปรษณีย์นี่เพิ่น ขายด้วยครับ สั่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับเพิ่นก็ สิมารับจากสวนส่งทางไปรษณีย์เพราะว่าไปรษณีย์เพิ่นก็ขายเพิ่นก็มารับไปแล้วก็เพิ่นก็ไปขายอีกที่นึงซะนะ ส่วนทางของผมนี่เป็น ฝ่ายผลิตผมก็ผลิตแล้วก็ห้างเที่ยก็ ออกจำหน่ายดอกหาผู้อยากซิมนะพี่น้อง หาผู้ ผู้เพิ่นอยากซิมซะนะ หาผู้อยากซิมก็เลย เสียวให้เขาไปน้ำแน่ เปิดขายเปิดจองนะผู้ใดสนใจก็อย่าลืมเด้อร้านอยู่ใต้ อยากซิมมา อ่า ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป นะครับ Stay at home นั่นแหละทุกคลิปผมก็พยายามสิอัพให้ ก็เฮ็ดสวนเมล่อนไปนำพี่น้องก็ ปลูกผักอย่างอื่นไปนำซั่นน่ะ เป็น เมล่อน จี เอ็ม พี ครับ ปลูกในโรงเรือน คือบ่บ่เน้นยาฆ่าแมลงถ้าบ่พบการระบาดซั้นนะ ก็เลยบ่ บ่เน้น ยาฆ่าแมลง ได้ละนะครับถ้าจำเป็นก็ให้แต่ฮอร์โมน ให้ปุ๋ยให้หยังไปจั่งซี้ แค่นั้นแหละครับ กับน้ำขี้งัว นี่ ความหวานนี่ ได้อยู่เด้อครับสิบสามบิกวัดล่าสุดน่าจะประมาณวันศุกร์ที่แล้ว ความหวานยังต่ำก็สิบสามบิกแล้วล่ะ ได้อยู่ ก็สิเอาไปให้เพิ่นนะเพิ่นสั่ง ก็อาทิตย์หน้าก็สิได้ตัดหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นสั่งสามสิบกว่าโลบ่รู้ตัดไปจักหน่วยแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงว่าเอากิโลมาสั่งพร้อมยัน ตัดเกินนะ ตัดยืนให้อ้ายในทาง หน่วยงามๆยี่สิบกว่าโลแล้ว จะเป็นปลูกภายใต้โรงเรือนนะครับ มันบ่เน้นยาฆ่าแมลง อ่าเที่ยเชื้อรามีจั่งซี้นะ เชื้อรามีจั่งซี้ก็บ่บ่เน้นมันปานใด ก็เอาปล่อยให้มันมีแหน่ เพราะว่ามันใกล้สิตัดแล้วนะ บ่ฉีดยาฆ่าแมลง ห่าลางคนว่าโอ้ปลูกยากบ่อ้ายนะ อยากปลูกอยู่เดะ ถ้าใจบ่เอาอีหลีบ่ได้ดอกพี่น้อง เว้าซื่อซื่อ คันใจใจบ่ฮักอีหลีบ่บ่ทันได้ฮอด คันใจบ่ฮักอีหลีนี่ สามสิบโลแล้ว น่าจะสาม ยี่สิบเก้า สามสิบโลแล้ว อีกประมาณจักสองหน่วยเด้
เอาไปหยัง
เอ้า เพิ่นให้แถมเด้ คำว่าแถมแต่ว่าน้ำหนักของเรานะ เพิ่นสิแถมทางพู้นเอง น้อยๆก็ได้ จักสามสิบห้าโลซะ ก็ได้ ยี่ ยี่สิบเก้าโลตอนนี้ เอาใส่หน่วยนี้เข้าไป สามสิบเอ็ดโลละนั่นล่ะ เอาหน่วยละสองโลก็ได้ แต่ปลูกนี่ใจบ่ฮักอีหลีนี่ ยากอยู่คือกันพี่น้อง เพราะว่าต้นต้นน้อยๆมันอ่อนแอครับ แล้วก็แมลงลง เพลี้ยไฟลงซะ ถ้าดูแลยากนี่ก็บ่ได้เก็บหน่วยให้กันละ เอาทั้งพี่ว่างละต่ำบ่พี่ ทั้งพี่เอาหน่วยมันต่ำๆ ข้ามมาแนว นี่สองหน่วยนี่ก็ได้ นี่หน่วยต่ำๆหน่วยนี่ อันนี้สูงอยู่ว่าเป็นหยังเอาหน่วยนั่นต่ำๆก็ได้กลางๆนะ นี่
ใส่
หน่วยนี่แล้วก็หน่วยนะต่ำๆ
ไหนนู่นนี่
อืมอืมหน่วยนั่นก็ได้หน่วยกลางนั่นล่ะ
นี่ไงเนี่ย
เออมาลูก แถมไปก็เป็นน้ำหนักของเรา เพิ่นสิแถมเพิ่นเพิ่นจั่งใดก็แล้วแต่อั่นตั่วเนาะ ภูเก็ตที่เราส่งไปสามหน่วยเดะ สามหน่วยติดใจมั้ง สั่งอีกอ่ะ
โอ้ยนี่ ไล่ลงผุนไล่สิงามก็ลง
โอ้ยเอาลงนี่ไปก่อน หน่วยนี้ก็งามอยู่นี่นะครับไปหรือสิเอาไปเห็นหน่วยนี้มันต่ำแล้วก็มันอยู่แปลงข้างพอเอาหน่วยนี้ติมา
เอานั่นนั่นจ้ะ
ตัดมาเลยพอแล้วล่ะมั้งส่ำนี้ อาจจะพอแล้วผมบ่ฮู้เพิ่นให้ตัดสามสิบกว่าโลนะครับคำว่ากว่านี่กว่านี่เพิ่นเอาไปแถมนะก็เลยสิตัดไปประมาณสามสี่สามห้าโลประมาณนี้น่ะ มันสิแถมเพิ่นโอ้สามสิบสามโลแล้ววะ อันนั้นหน่วยนั้นมาสามสิบห้าพอดี
สามสิบหกถึงมั้ง
เออ หน่วยนี้เมื่อกี้สามสิบเอ็ดสามสิบสามโอ้สองโลกว่าละ อืม สามสิบห้าโลพอดีพอดี
ก็ตัดออกตัวตะกร้าสามโล
จากหน่วยนับหน่วยก่อนเออ เหลือสามสิบสองเองเนาะเนาะ บ่ได้อะเอาอีกเนี่ย เพิ่มอีกหน่วยหนึ่งหน่วยต่ำๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จักหน่วยนี่นับมั้ง
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหน่วย สิบหกลูกสามสิบสอง หน่วยละสองโล เอาอีกเอาอีกหน่วยหนึ่งอะหน่วยต่ำๆนั่นแหละ มันแปลงข้าง ทำไร หาแนวเล่นพี่น้องเอ้ยแต่ละมือคุณนะ สวัสดีครับก่อน
หวัดดีครับ
ยกมือด้วย มาสวยๆ
สวัสดีครับ
มืดเท่านั้นเอาใหม่เอาใหม่ยกมือสวยๆสิ
สวัสดีครับ
อืมทานัง
ลูกจะทำใบเมล่อนให้ขาดขาด
อืม ทำให้มันขาดทำไม ต้นไหนไม่มีลูกทำขาดได้ ต้นไหนที่มีลูกห้ามทำขาด
ลงคุณไล่ในไล่สูงกว่านี้ไล่นู่นกว่านี้
เออไว้ไปเอาไว้ไปห่างก็ได้อันนั้น
ลงนั่น
เอานี่แหละจมขึ้นรถซอยนะสามสิบเจ็ดโลเหลือสามสิบสี่
ไล่นู่นกว่านี้ เพราะลายสวยๆนี่มันสวยไหมล่ะไม่สวย
สามเถอะขอให้หวาน ขอให้หวานเป็นใช้ได้ ปานนี้บ่แม่นหวานสิบสี่สิบห้าวิกแล้วบ่ เอา เอาตะกร้าข้างนอกเนี่ย
โอ้เห็นอย่างนี้ ไป
เอาก็แม่เปิดแรงไงมันโดนแก้มน้องอ่ะ
อืม <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเมล่อนไปส่งเพื่อนนะครับ